วันนี้เวลา 8:30 น.สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปศูนย์นิทรรศการและการประชุมไบเทคเขตบางนา ทรงเปิดการประชุมวิชาการโภชนาการแห่งชาติครั้งที่ 16 ประจำปี 2566 สมาคมโภชนาการแห่งประเทศไทยในพระราชูปถัมภ์และภาคีเครือข่ายด้านอาหารและโภชนาการจัดขึ้นระหว่างวันที่ 15 และ 16 มีนาคม 2566 ในหัวข้อนวัตกรรมเพื่อส่งเสริมโภชนาการและสุขภาวะสูงวัยที่ดี เพื่อเสริมสร้างและเผยแพร่ความก้าวหน้าของความรู้ด้านอาหารและโภชนาการ เพื่อสุขภาพที่ดีขึ้นและความเป็นอยู่ที่ดีของคนไทย ทั้งเป็นศูนย์กลางแลกเปลี่ยนความรู้ แบ่งปันประสบการณ์และผลงานวิจัย ด้วยการนำเสนอที่หลากหลายผ่านหัวข้อการประชุมอาทิ การบรรยาย การประชุมสัมมนา อภิปราย การนำเสนอผลงานทางวิชาการแบบปากเปล่า แบบโปสเตอร์ การนำเสนองานวิจัยด้านนวัตกรรมอาหารและโภชนาการ รวมทั้งการมอบทุนส่งเสริมการวิจัยทางด้านโภชนาการในมนุษย์ เพื่อส่งเสริมสุขภาพและป้องกันโรค และมอบรางวัลนักวิจัยรุ่นเยาว์ที่มีผลงานดีเด่นด้านโภชนาการ โอกาสนี้ทรงมีพระราชดำรัสเปิดการประชุม ปัจจุบันประเทศไทยเรียกได้ว่าเป็นสังคมผู้สูงอายุ ปัจจัยประการหนึ่งที่จะช่วยส่งเสริมสุขภาวะของผู้สูงอายุคืออาหารที่เหมาะสมกับวัยและสภาพร่างกาย มีประโยชน์และสร้างภูมิต้านทานโรค ซึ่งต้องอาศัยหลักวิชาโภชนาการที่ให้ความรู้เรื่องอาหารที่เหมาะสม สารอาหารที่จำเป็น หรือสัดส่วนของอาหารที่ควรได้รับ การที่ผู้สูงอายุได้รับการดูแลเป็นอย่างดีในเรื่องโภชนาการร่วมกับกิจกรรมด้านอื่น จะช่วยให้ผู้สูงอายุมีสุขภาพกาย สุขภาพจิตดี ไม่เจ็บป่วย และสามารถพึ่งพาตนเองได้ และในปัจจุบันวิชาการโภชนาการเผยแพร่กว้างขวางยิ่งขึ้น ทำให้มีนวัตกรรมด้านอาหารผู้สูงอายุ ซึ่งเป็นประโยชน์แก่ผู้สูงอายุทั่วไป จากนั้นทรงฟังการบรรยายพิเศษเรื่องต่างๆ อาทิ เรื่องนวัตกรรมเพื่อส่งเสริมโภชนาการและสุขภาวะสูงวัย กล่าวถึงแนวทางการพัฒนานวัตกรรมเพื่อส่งเสริมโภชนาการผู้สูงวัย แบ่งมุมมองการวิเคราะห์ถึงพัฒนาการและวิวัฒนาการได้ใน 3 บริบทคือ ลักษณะและประเภทของนวัตกรรม นวัตกรรมของรูปแบบการดำเนินธุรกิจ และระบบนวัตกรรมของการส่งเสริมโภชนาการและสุขภาวะสูงวัย ส่วนเรื่องการพัฒนาเศรษฐกิจชีวภาพ เศรษฐกิจหมุนเวียน และเศรษฐกิจสีเขียว หรือ Bio Circular Green Economy นำเสนอถึงการพัฒนาประเทศไทยด้วยโมเดลเศรษฐกิจ BCG สาขาอาหาร เพื่อยกระดับอุตสาหกรรมอาหารของประเทศให้เป็นแหล่งอาหารที่มีคุณภาพ มีความปลอดภัย มีโภชนาการที่ดี เพื่อตอบสนองความต้องการของผู้บริโภคภายในประเทศและต่างประเทศ และการบรรยายเรื่องความท้าทายด้านโภชนศาสตร์ต่ออาหารในอนาคตและอาหารเพื่อสุขภาพ ได้กล่าวถึงความท้าทายของระบบอาหารในปัจจุบันต้องเป็น One World กล่าวคือโลกเป็นส่วนเดียวกัน อาหารต้องไม่กระทบสุขภาพคนและสิ่งแวดล้อม
อนาคตเข้ามาหลายชนิด ซึ่งอยากจะ